Hellpods primed.
เออ กูเล่นให้ได้ชุดที่อยากได้กูก็นี่มันอะไร แมลง ทำไมอยู่ในเมืองว่าแมลง ตายแล้วไม่มีไอ้นี่เลย ไม่มีไอ้ ไม่มีป้อมปืนว่ะ กูจะเอาไอ้นี่ออกดิไม่เอาเน้นความเร็ว เน้นไว ไปละ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ ถ้ามันมี <coughs> คอนเทนต์เท่ๆมันก็น่าเล่นอยู่แล้ว ใช่ กูนะว้าวมันดูมันดูใหญ่จังวะ โอ้ยใหญ่ไม่ใหญ่เปล่าเลยแม่งแมลงเต็มเลย โอเค ฮะเรียกเซนที่เลยเหรอ มึงเรียกเรียกป้อมปืนมาเลยเหรอ นี่กันไม่ก่อนกันไม่ดีกว่าแก้ไปไหนก่อนดีวะ ภารกิจอ่ะ ใช่ เฮ้ยจริงเหรอรถระเบิดได้ อุ้ยกูจะเปลี่ยนปืนนี้ให้มีดัมแม็กให้ได้กูบอกเลยโคตรมัน <laughs> อืมภารกิจข้างหน้า เอ้า เชี่ยแล้วไงแล้วกูเอาอันนี้มาทำไมเนี่ยเวยเลยกูหยิบมาผิดอีกแล้ว <laughs> หยิบผิดบ่อยชิบหาย เอ่อเดี๋ยวกูทำลาย รังแมลงกัน อุ้ยไอ้เหี้ยไม่โดน เอ้ย เอ้ยยะแม่งยังไม่จับกู เอ้ย ตายไอสัตว์เอ้ยมันมาข้างหลังกูตอนไหนไม่รู้ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่มันมาตอนแรกคือหันไปไม่มีเว้ยแล้วก็พอหันมาอีกทีคือ มันเด้าตูดกูแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยอี โอ้ยของกูตกอยู่นู่นอยู่อยู่ไหนวะ แมลงโคตรเยอะ โอ้โหชิบหายตัวใหญ่มา ชิบหายเลยเดินมาเร็วชิบหายเลยด้วย ของกูอยู่ไหนเนี่ย ของกูไปไหนอะของกูอยู่ไหน โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมาละ เวนบนซ้ายล่างเฮ้ย บน ซ้ายล่าง สวยมาเลย มาเลยเอา ชิบหายแล้วเอ้ยโอ้ยมึงวิ่งมาแล้ว อู้หุยของกูหายไปไหนไม่รู้เนี่ย เหี้ยเวนมันกระโดดล่วงลงมา เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอ้าแล้วของกูไปไหนอะ กูหาของไม่เจอ อ๋ออยู่นู่นโอ้บ้าเลยวิ่งผิดทาง ล่างล่างล่างบนบน อือ อ๋อเรียกไอ้นี่มา สวยสวยสวยตัวใหญ่อีกแล้วแล้วของกูไม่อยู่โหเวน ของกูอยู่ไหน เอาของกูอยู่ตรงนั้นใช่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  เดี๋ยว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  รู้สึกว่าช่วงนี้มันอึดขึ้นยังไงไม่รู้อะ ไอ้สัตว์ไปไหนของมึง ไม่รู้สงสัยตาบอดสงสัยโดนโดนโดนตามั้ง อุ้ย ไฮด้าเหรอ ห้าร้อยโล ตายไหมเอ่ย บึ้มน่าจะไม่รอดนะดูทรงละ อู้ หึกูเรียกแล้วมันอยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวห้าร้อยกิโลที่ลงไปเมื่อกี้
Say hello to democracy!
โอ้โหแม่งเอ้ย
Last reload.
เจอยัง อืม ไม่ใช่นะอยู่แถวแถวนี้ บนไหนนั่นไงนี่นี่ทางอยู่ทางนั้นแหละ กระสุนเกลี้ยงแล้ว เรียกสะพายด่วน
Throwing supply beacon.
อืมเอ้ยเปลี่ยนไปคุยในเกมได้ไหม กู กู stream อยู่กูกลัวกูว่าอยากให้เสียงเข้าไปในเกมบ้าง โอ้ย โอ้โหสัตว์เล่นทีเพอเล่นทีเพอ
เปิดตลอดนั่นแหละ
อ้าย โอ้โหแล้วมึง อ้า
อ่ะโลโลโลเอาได้ยินยังรอบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแม่งพวกนี้มันลุมกูอยู่ชิบหายกูยอมเออ กูยอมตายก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย เลือกสลับการแชทแชทผ่านเสียง อ้าวฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินเลยใช่ไหม
ได้ยินแต่คนอื่นเขาจะรำคาญเราไหมไอ้เหี้ย
ไม่อะเสียงกูคนเดียวมัน มันก็น่ารำคาญอยู่แล้วเพิ่มเสียงมึงไปก็ไม่เป็นไรหรอก
หมายถึงคนที่มาจอยเรา
อ๋อช่างแม่มันดิ ใครจอยมีคนจอยด้วยเหรอ มันก็ปิดไมค์ได้นะถ้ามันไม่อยากฟังอะไรเงี้ย จริงๆโอ้แม่งไอ้ระเบิดกูก็ใช้ไม่ได้ โอ้โหแม่งแล้วมันไม่มีนี่มันระเบิดระเบิด อืม ลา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  มันไม่ใช่ปัญหาของกูอ่ะ เอาละได้เวลาลงของใหญ่เบิ่มๆแล้ว เฮ้ย เอาไปแดก
เออกูตายเนี่ย
เอามึงอยู่ไหนแล้วเอามึงอยู่เอ้ยเอ๊ะมันลงของใหญ่ไปโดนมาเร็ว อืมมึงทำอะไรเพื่อนกู อุ้ยข้างหลังก็มี ตายซะ ไม่ตายว่ะ มันอึดถึกทนเลยขนาดนั้น โดนอีกดอกสิ ยังไม่หมดเอาไว้นะ บนซ้ายล่างล่าง เอ้ยเดี๋ยวแม่งเอ้ยปล่อยเร็วเกิน
อืม
เฮ้ย เออไปไหนอะอ๋อนั่น
เออ
อะไรหาวเหรอ
อืมนิดหน่อย เหี้ยไม่มีระเบิดอันใหญ่
เฮ้ยแม่งเดินเร็วชิบหายมันเดินเร็วจัดเลยอะ เออตาย โอ้โหไปแล้ว
Allied destroyer joining squadron. Deploying Helldiver to combat zone.
เฮ้ยเก็บไม่ได้ <laughs> กูไม่เก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีคนมาเพิ่ม
อืม อยากตายเหี้ยอะไรเลย
สวย มันเยอะจนไม่มีสมาธิในการแบบหาเครดิตอะไรอย่างนี้แหละ ลาลาลา
เออ เฮ้ยจอย
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
มิชชั่น
อันนี้มัน quest ปืนนี่ ไฮด้า มันก็ขึ้นได้ทางนี้ <laughs> มีของอะไร เฮ้ยชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไฮด้าอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ ตั้งค่าหน่อยซิเสียง music โอเคพร้อม มันไม่มีคุยเฉพาะปาร์ตี้ไหมนะ
ไอ้ไม่มีอะดิ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอามันชอบขึ้นตรงนี้ตลอดเลย ไฮด้ามันอยู่ตรงไหน ตายซะ ตูม เอ้าเพื่อนถูกยิง เอ้าตาย
ไอ้เหี้ย
เอ้ามึงตาย
โดนยิงทุกนัดเลยกู
เรียกแล้ว อ๋อเพื่อนเรียกแล้ว พอดีออดิชั่นไม่เป็นนะนะ เล่นออดิชั่นไม่เก่ง แล้วมาเกิดตรงหน้าปืนพอดีเฮ้ยโทษที
อืม
อันตรายจัด เฮ้ย ไอ้ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ มัน มันเห็นของอะไรอยู่เดี๋ยวไปดูก่อนมัน คืออะไรวะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เอ๊ะคิวกับตัวละอ๋อวี
เฮ้ยเดินทำไมเดินยิงนิ่งจังวะ โอ้โห มาเยอะจริงเลย มาเลย เข้ามาเลย เอ้ย นี่ เล่นดีเผลอวะ มันชอบเดินมาข้างๆนี่ไอ้พวกแมงนี่แม่ง เก็บได้แล้วเมื่อกี้ ข้างหน้ามีเพชรดูข้างหน้าก่อน แทบไม่ได้ช่วยยิงเลย <laughs> เดินวิ่งหาของอย่างเดียว ผมมาแล้ว ปึ๊บ อืม สวย อืม มีเพชรข้างหน้า
มานั่งเคลียร์ quest แม่ง quest หลักกูยังไม่เคลียร์ โอ้ว่าทำไมคนเก่งอย่างเวลหกเจ็ดหกแปดเลยเหรอ ใครวะไฮด้า
ไฮด้าวะ มึง เอ้า ตายเลยวะ อุ้ย โหดเกิน อืม ต้องไปภารกิจของนู้น เอ้ย หรือว่าเรา ภารกิจรอง เราไปภารกิจหลักก่อนหรอไหม
กูก็ไปภารกิจแล้วเนี่ย มองที่อะไรไม่เห็นเลย มีเห็นหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะมีเห็ดนะ ตรงนี้ เพราะมัน เอ้ย นี่นี่นี่ของของของ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ของ อุ้ย เครดิต หนึ่งร้อย ขอหนึ่งร้อย ให้กูได้ไหม ขอร้อยหนึ่ง
มันเคยได้ด้วยป่ะ
ขอร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง เท่าไหร่วะ มันไม่ขึ้นอ่ะอ้า
เฮ้ยตัวที
กูโดนเลย อ้าว
เดี๋ยวกูยิง แม่งอยู่ตรงหน้ามึงพอดี
ไอ้สัส <laughs> ก่อนยิงมึงดูกูก่อน บึ้ม รถระเบิด โถ่เอ้ย พัง เอาของมา เอาของกูมา เอาของกูมา เดี๋ยวนี้ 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 ไปแล้วโว้ย โอ้ย เยอะ เอ้า ไอ้สัตว์ทำไมมันชอบเด้งไปทางอื่นวะ กูก็ ยิงแบบนี้อ่ะ กูก็ยิงแบบนี้อ่ะ อืม ซัดเต็มหน้า เก็บไว้มันก็ดี ไปแล้ว โอ้โห มาแล้วเว้ย
Democracy delivered.
ตรงนั้นมันอะไรวะ มันเป็นอาคงอาคาร แบบพวกอาคารนี้มันน่าจะมีพวกอะไรนะเขาเรียกว่า มันจะมีอะไร drop อยู่แถวๆนั้น
อือฮึ
มันมีอะไรบ้างวะแถวนั้น มองไม่เห็น ทำ quest ก่อน อู้ ฆ่าแม่งไม่มีก่อนเลย นั่นโมโหขึ้นมาซะได้ นี่ไกลๆนะมันมีอะไรบางอย่าง เมื่อกี้ได้เครดิตเท่าไหร่วะ
Requesting air support.
อ่ะเห็นนะเว้ยทำเป็น ทำเป็นเดินโยก อู้
อืม
ไม่ตายนะ ตายยากอ่ะ
Enemy elite. Northeast, fifty meters.
โธ่เหรียญเอามาทำเหี้ยอะไรวะ <laughs>
Reloading.
เต็มจนคือคำ quest อะไรก็คือเหรียญไม่ขึ้นแล้ว
ตามมัน
เต็มเกิน อืม เต็มเลย มีรอบนึงกูได้กูเปิดเจอเครดิตสี่ครั้งเลยนะแบบแต่ว่าได้ทีละสิบ
อืม กว่าจะเก็บได้แต่ละที
ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ร้อยเลยแบบ ไม่เคยเลย กูไม่เคยเก็บได้ร้อย อ่าเหี้ยเมื่อกี้ก็ได้สิบ จัดการมันปืน มึงตบกูเหรอเอ้ย บ้าเยอะเกิน อืม โอ้ยมันเดินไม่ขึ้น นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ อ๋อ มันคือ อ๋อ เกราะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ บักแดก
บักไหนมึงอะ
มันจะมี เป็นแบบเป็นซากอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นซากแบนๆ มันเป็นเหมือน
แล้วพี่
กลายกลายเป็นกระดาษอ่ะ
แล้วหลังจากเล่นกับเราพี่อั๋นจะได้เล่นบ้างไหมวะ
ได้เล่นแหละ แต่ว่าคือเขาบอกว่าเขาลาสามวันเพราะว่า มันใกล้ไปปะวะ <laughs> ลาสามวันเพราะไปธุระเดี๋ยววันอาทิตย์มา โอ้ใช้ได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ภารกิจสำเร็จหรือเปล่า
ยังไม่สำเร็จ
เอ้า อ๋อต้อง
โอ้ตัวใหญ่ฮะ
ต้องรอเปิด เยอะจัดโอ้ของดีของดี กูเกลียดตัวเล็กๆที่มันแบบบินกระโดดบินได้มากๆแม่ง โอ้โหภาพสวยงาม
ผ่านแล้วแม่นี่ครบแล้วเหรอ
เอ้าไม่ตายด้วยเอาตายแล้ว โอ้ แม่งไปดูวัน วันนี้แม่งนั่งดูแต่จอยไอ้สัตว์อยากได้จอย
ไอ้จอยมึงของพีห้าหายาก
แพงจอยพี่ห้าแพงเหี้ยๆเลยแหละ แปดพันเก้าพัน
หมายถึงว่าเล่นกับพีห้าหมายถึงเล่นกับพีห้าพีห้า
ใช่ ใช่มันมีตัวถูกอยู่แต่ว่ามันเป็นของ พี สี่ ที่จริงอ่ะแต่มันมันต้องใช้มันใช้ไอ้นี้ ยู เอส บี ที่ว่าเหมือนเอาไว้เชื่อมเชื่อมบลูทูธอ่ะเออมันใช้ใช้ทำให้แปลงเป็น พี เอส ห้า ได้
แต่กูว่าเขาเหมือนเขาจงใจมากกว่าจงใจทำแบบนั้นเพราะว่ามันมันขายจอยไม่ได้
เออ มันเป็นจอย พี เอส สี่ แต่ว่ามีทัชแพดนะเออมันเป็นจอย พี เอส สี่ แบบมันเป็นมันมีปุ่มปุ่มเสริมด้านหลัง
ไอ้ปุ่มเสริมอ่ะมึงรู้ไหมมันสามารถ
แล้วก็จะมี
optimize ได้เหมือนแบบเหมือนมึงขี้เกียจกด Audition นะมึงก็กดตั้งค่าไว้พอมึงพอมึงกด ปุ๊บมึงก็กดปุ่มมันปุ๊บมันก็มันก็ปุ๊บให้เลย
ใช่ใช่ ใช่มันคือมาโครแหละ กูว่ากู
แต่งงพี เอส ห้า จริงๆน่าจะทำปุ่มเสริมได้แล้วนะไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะจอยก็แพงแต่มันก็หลายปีแล้วเห็นเขาพัฒนานี่ทำไมเขาไม่พัฒนากลับวะงง
พี ห้า มันมันตั้ง macro ไม่ได้เว้ยจอยมันอะ
ก็นั่นแหละจริงๆจะทำน่าจะทำได้นะ
จอยจอยโปรอะ ใช่มันตั้งได้แค่แบบมันตั้งได้แค่ปุ่มเดียวอะแบบปุ่มสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยเป็นปุ่มเสริมอะ เออมันตั้งมันตั้งปุ่มเสริมได้แค่ครั้งละหนึ่งปุ่มมันตั้ง macro ไม่ได้แต่ถ้าเป็นจอยอื่นกูไปดูอะของนาคอนอะสวยจัดๆเลยเป็นลายทหารเองไม่โคตรสวยเลยมีมีสามลายสามแบบ สวยสวยโคตรๆอะแต่ว่าแปดพันกว่าบาทโอ้โห แต่ว่าอุปกรณ์มันเยอะนะก็คุ้มอยู่อุปกรณ์มันแบบจัดเต็มอะ มันให้แบบก้านก้านที่เปลี่ยนมาแล้วก็ให้แบบ ให้พวกไอ้ปุ่มเสริมอะไรมาด้วย มันเท่จัดอะบอกเลย แต่กูชอบไอ้นั่นนะที่ว่า มันจะมีเออมันไม่ตาย
ก็ยิงหน่อยดิ
มันอยู่ใกล้เกิน อยู่ใกล้เกินถ้ากูยิงแล้วก็มีคนตายแน่นอน ไอ้ปืนนี้ข้อเสียมันคือมันยิงใกล้ไม่ได้มันยิงใกล้แล้วมันไม่โดน
ไอ้เฮียมึง แค่งง มึงมีเลเซอร์ตั้งนานแล้วมึงเพิ่งออกมาใช้ไว้สัตว์
<laughs> มันบอกว่าเอาไว้ใช้ตอนกลับลำมัง
มันมันอะไรมามันเถียงมันถามอะไร
ทำอะไร Want to go to the bunker green follow me
อ๋อ
อ๋อ มันบอกไปบังเกอร์เออแล้วเราก็อย่าเพิ่งขึ้นนะ
ไปบังเกอร์ ไปตามเด็กมึงไปตามเอามึงไม่ตามมันนะ
เอ้าโอเคโอเคกูตามมันก็ได้อ้ายสัตว์ หยุดยิง หยุดยิงก่อน เฮ้ย I want a bunker เอ้ยเดี๋ยวไอ้เขียวไอ้นี่ไอ้เขียวมันจะแบบ want I want I want a bunker I like a bunker go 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 hey come on in เอ้า เฮ้ยทำไรอ่ะ <laughs> มึงหลับเหรอ <laughs> ไอ้สัส มีอะไรบ้างอ่ะนี่เปิดมาไม่มีเครดิตนี่กูตบมือแน่เลยละ เอามีอยู่สวยสวยสวย ขอหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไอสัตว์สิบ เจริญพรไปละ เฮ้ย ต้องเก็บอีกนานเลยกว่าจะได้จอยนั้น พี เอส หก ออกพอดีกูว่ากูน่าจะซื้อได้ เอาไอ้เคียไปไม่ได้ ทางตัน
ทำใจ พี เอส ห้าขายแพงจริงๆกูว่ามันไม่แพงหรอกแต่น่าจะโดนภาษีประเทศไทยเยอะ
มามันไม่แต่ว่าจอยมันแพงจริงเว้ยคือแบบมัน มันเป็นจอยเนี่ยจอยรุ่นโปรอ่ะเออมันก็แพงอยู่แล้วมันมีปุ่มเสริมหลายอันแล้วก็มันมีแบบ มันมีปรับแบบว่าให้ไอ้ไอ้ที่ยิงที่ปุ่มยิงอ่ะมันจะปรับให้แบบระยะมันสั้นลงได้ เออมันมีเลือกเลือกเลือกระยะแล้วก็เลือกแบบ
อันนี้กูไม่รู้แล้วกัน
ของมันดีจริงกูว่าคือนั่นแหละมันคุ้มแหละมันคุ้มเลยถ้าซื้อมันคุ้มกว่าซื้อจอย พี เอส ห้า Pro อ่ะ จอย พี เอส ห้า Pro ไม่ค่อยคุ้มนั่นแหละกดมาโครก็ไม่ได้ แต่รุ่นนาไอนาคอนนั้นสวยจริง ตั้งมาโครได้ด้วย คิดดูอ่ะคือกูกดปุ่มเดียวกูสามารถไอ้นี้ได้กดอะไรนะ กด combo อะไรก็ได้ <laughs> ไปเล่นเล่นเกม
แต่มัน
fighter นี้โคตรโกงอ่ะคือกด กดปุ่มเดียวแม่งคือ combo ได้เลย มันจะโกงเกิน แล้วมันจะมีมีไอ้นี้ด้วยนะไอ้จอยรุ่นแบบของไฟรุ่น fighter อะไรสักอย่าง มันเป็นจอยที่เอาไว้เล่นแบบพวก Street Fighter โดยเฉพาะเลยนะก็คือมัน
อ่า
มันจะปุ่มปุ่มปุ่มเล็งอ่ะปุ่มที่ว่าใช้ใช้ใช้หันหน้าคือจะแบบเล็กเล็กแล้วก็อยู่ฝังอยู่ข้างในอ่ะ แล้วก็มันจะมีปุ่มไอ้เนี้ย อ่าสามเหลี่ยม X สี่สี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็จะมีงอกงอกออกมาอีกสองปุ่มข้างๆอ่ะ แม่งเหมือนมันจะคล้ายๆพวกไอ้นี่แหละอะไรนะจอยที่เป็น จอยที่เป็นตั้งตั้งกดนะที่เป็นอันนั้นเป็นเป็นจอยโยกอ่ะเออ
เข้าใจ
เออนั่นแหละเป็นแบบนั้นเลยคือแบบเออ แต่ว่า
นี่มึงไปดูจนหมดเลยเนี่ย
ถ้าเอามาเล่นถ้าเอามาเล่นเกมยิงอ่ะไม่เหมาะเลยเพราะว่าจอยที่ใช้เล็งอ่ะโคตรเล็กอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วหันน่าจะหันไม่ค่อยได้ เหมือนมีไว้เฉยๆมันเยอะ
นี่มึงดูมากี่จอยวะเนี่ย มันมีจอยนั่นด้วยมาที่ว่าเอ็กกับวูคองอ่ะ
สองไม่เต็ม อะไรนะของวูคอง
เออมันเอ็กกับวูคองอ่ะไอจอยที่ ที่กูซื้อแหละยี่ห้อนั้นอะ
อ๋อเป็นมันเป็นไอ้นั้น collab มันไหมอ่ะ เดี๋ยวได้ไอ้จอยนั้นมันมันไม่มันไม่ร่วมจริงๆถ้ามันมันนั่น เสียดายจริงๆมันไม่ยอมทำถ้ามันทำก็คือมันต้องมันต้องทำ
ถ้ามันทำ
touchpad ด้วยไงเพราะถ้าไม่มี touchpad ก็คือ มันเล่นได้แต่ว่ามันคือใช้ใช้ได้ไม่ครบอ่ะ
เอาเอาแค่ถามมันทำปุ๊บมันคู่กับ จอย พี เอส ห้าด้วยป่ะบอกว่าโอ้โหแจ่มเลยนะ
เออยังมันแบบคือมันถูกไงจอยนั้นอ่ะมันถูกด้วยแล้วก็มัน เออมันถูกมันมี Hall Effect ด้วยแต่ Hall Effect มันก็แล้วแต่คนชอบนะ คือมีคนบอกว่า Hall Effect มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปอ่ะเพราะว่ามันแบบมันพังง่ายมันตกก็คือมันมีโอกาสที่จะเสียเลย เออมีโอกาสที่มันจะเพี้ยนอ่ะแล้วก็พอเพี้ยนแล้วมันปรับคือมันปรับยาก
เข้าใจ
ถ้าเป็นจอยธรรมดามันถ้าเป็นจอย พี เอส พี เอส ห้า มัน มันตกยังไงมันก็ไม่ไม่เนี่ยคือมันต้องใช้บ่อยจริงๆมันถึงจะพังอ่ะ
อ่ะ
มันต้องเล่นบ่อยๆแล้วก็ มึงยืนทำอะไร
เอ่อกดของก็มัน
อ๋อ
เต็มเลยไงเบียร์มันเต็ม